สวัสดีครับ ผมพรชัยเตชะวัฒนสุขนะครับเป็นกรรมการของบริษัท GEKKO Industry จำกัด ประสบการณ์ของผมเนี่ยก็จากบริษัทอื่นก็มีมาก่อนหน้านี้ แต่กับ GEKKO นี่ก็คือมาพร้อมๆกันเลยครับ ตั้งแต่ก่อตั้งนะครับ ก็คือ 18 ปีนะครับ ก็เริ่มจากเราเห็นระบบฉนวน ใน ระบบปรับอากาศขนาดใหญ่ของอาคารสาธารณะหลาย ๆ ที่ในเมืองไทยนะครับ มันมีปัญหาที่ว่ามันติดตั้งแล้วอายุการใช้งานมันเนี่ยสั้นมากแล้วก็เสื่อมสภาพอย่างรวดเร็วทำให้อาคารเหล่านั้นเนี่ยสูญเสียพลังงาน แล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมสูงมากพอสมควรนะครับเราก็เลยคิดว่า เราจะนำเทคโนโลยีของฉนวนจากต่างประเทศเข้ามาใช้ โดยเราก็เป็นโรงงานผลิตเลย ฉนวนดังกล่าวเนี่ยมันก็เรียกว่า ระบบท่อหุ้มฉนวนสำเร็จรูปนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็เป็นที่ยอมรับของตลาดนะครับ และสามารถช่วยให้ลูกค้าเนี่ยประหยัดพลังงานไปได้เยอะนะครับ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมไปได้เยอะเหมือนกันทำให้ลูกค้าเนี่ยก็ประทับใจแล้วก็บอกต่อไปมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการลงสเปคใช้งานตัวนี้มากขึ้น ก็รวมถึงเราก็เลยได้ต่อยอดไปกับฉนวน แผ่นฉนวนท่อลมสำเร็จรูปไปด้วยนะครับ ซึ่งมันก็คืออันนั้นจะเรียกว่าฉนวนท่อลมสำเร็จรูปเป็นแผ่น PID นะครับ เนื่องจากการเติบโตของบริษัทอย่างรวดเร็วนะครับ ในทั้งด้านยอดขายและการผลิตนะครับทำให้เราเล็งเห็นถึงความสำคัญของการนำระบบ การจัดการทรัพยากรในบริษัทเนี่ยเข้ามาใช้นะครับ เราก็เลยเริ่มต้นใช้ระบบ ERP นะครับ ตั้งแต่ปี 2016 แล้วก็มันสามารถใช้ได้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ ไปยันขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีการ ฝึกฝนมากขึ้นนะครับ แต่ผลที่ได้เนี่ยมันทำให้เราสามารถจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็ในการเตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อที่จะใช้งานระบบ ERP เนี่ยเราก็มีการจัดเทรนนิ่งให้กับพนักงานนะครับ เพื่อให้รู้จักการใช้งานระบบอย่างง่ายนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือเราตั้งกลุ่ม Super User ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นตัวเชื่อมประสานงาน แล้วก็คอยช่วยเหลือเพื่อนๆร่วมงานทุกๆคนนะครับ แล้ว ในอีกส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเรามีการประชุมกันทุกๆสัปดาห์ในช่วงแรกๆนะครับ เพื่อทบทวนว่ามีอะไรติดขัดตรงไหน หรือว่ามีต้องการความช่วยเหลือจาก ทาง BRID หรือเปล่านะครับ ก็ระบบ ERP ที่เรานำมาใช้นะครับ สามารถช่วย ให้เราเนี่ยบริหารจัดการเรื่องเอกสารในการรับการจ่ายการบริหารสต็อกเนี่ยทำให้ไม่มีความผิดพลาดนะครับ แล้วก็ลดการตกหล่นของข้อมูลได้ดีพอสมควรเลยนะครับ และเราก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันก็จะมีในการทำงานของทางบริษัทบางอย่างที่อาจจะยังไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็ไม่เป็นระบบเท่าที่ควรเนี่ยทางที่ปรึกษาที่มาช่วยในการ implement ระบบเนี่ยเขาก็สามารถแนะนำให้เรา ทำ ระบบงานให้มันเข้าที่เข้าทาง แล้วก็ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นได้ด้วยครับ PlanetOne ERP นะครับก็มีการ support ตอบคำถามที่เกิดขึ้นระหว่างการใช้งานนะครับ และนอกจากนี้ก็มีการตั้งเป็น Line Group นะครับเพื่อตอบคำถามได้อย่างรวดเร็ว และยังมีระบบ J-Track นะครับที่ทำให้เราสามารถ ย้อนกลับไปดูปัญหาที่เราเคยถามได้ แล้วก็สามารถ แก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับ ทีม support ของ PlanetOne ERP นะครับมีผู้บริหาร ดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ใส่ใจลูกค้าและคอยกำกับดูแลการให้บริการอย่างเสมอมาเลยครับ ก็คำแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจจะนำระบบ ERP เข้ามาใช้ในองค์กรหรือบริษัทของท่านนะครับ ก็อยากให้พิจารณาว่าระบบ ERP เนี่ยมันเป็นระบบที่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ต้องมีการลงทุนแรงและเวลาของทีมงานนะเป็นอย่างมากพอสมควรในการที่จะ implement ระบบให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็เริ่มใช้งานได้จริงนะครับ อยากให้พิจารณาก็คือเป้าหมายของบริษัทเราแล้วก็ลักษณะของกิจการเราเนี่ยเป็นประเภทไหนนะครับ อย่างเช่นของบริษัท GEKKO ของเราเนี่ยก็เป็นโรงงานผลิต เราก็เลือก PlanetOne ERP เข้ามา support นะครับ โดยที่เขาก็แข็งแกร่งใน ด้านการผลิต อยากให้มองไปถึงประสบการณ์ของผู้ที่จะมาให้บริการ ERP ของเรานะครับ ว่ามีประสบการณ์ยาวนานแค่ไหน และตัว บริษัทเขาเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องแค่ไหน ซึ่ง PlanetOne ERP เนี่ยเขาก็มีการพัฒนาตัวเองต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ช่วย support ของเราในการที่เราจะพัฒนาไปด้วยกันนะครับ